แนะนำตัวก่อน
ครับผมเด่นสยามเหรียญธนวัฒน์ครับ
อ่าฮะนี่
สวัสดีครับผมซุปเปอร์น้อยเดชเพชรสีทอง
อ่ารูปร่างเนื้อตัวนี้ไม่หนีกันมากเอ้าเนี่ยอ่าเป็นไงซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ก็ค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์ครับ
อ๋อกี่วันได้รอบนี้
สองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์กว่าคู่ปั้มคู่ซ้อมเป็นไงบ้าง
ก็ มี พี่ก้องสุรินทร์แล้วก็
หลายคนในค่ายนะเราเป็นมวยประเภท
ฝีมือครับ
ฝีมือเคยชกกันไหม
อย่างครับ
ยังเห็นคลิปเขาไหมก็เป็นมวยยังไง
ก็เห็นอยู่ก็ฝีมือ
อ๋อเขาเป็นมีอะไรน่ากลัวมีศอกมีหมัดมีอะไรยังไง
ก็ ลูกลูก
สู้ทุกลูกนะเราสูงเท่าไหร่เอา
แล้วสิครับ
น้ำหนักปล่อย
ครับสี่บก
ๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้สิบหกปีครับ
ล่าสุดชกไว้ที่ไหนอะ
ที่จิตเมืองนนท์ครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะอ่าใครอะ
เสียบอลครับ
ร้อยเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยสองปอนด์ครับ
ร้อยสองปอนด์จริงๆก็ไม่ถึงร้อยสองนะประมาณสักอ่าร้อยได้นะอ่าแล้วก่อนหน้านั้นชนะมากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
สองไฟครับ
อืมอ่ะวันนี้เป็นคนจังหวัด
สงขลาครับ
อ่าน้ำหนักไปลอยทีนึง
สี่บวกครับ
อ่ะฝากแฟนครับติดตามกันเลยจังหวัด
ว่าว่าพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาครับเชียร์เด่นสยามด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเค โอเคครับโอเคโชคดีเอามานิดหน่อยเอาน้องชายเรียบร้อยแล้วเอาซ้อมอยู่ไหนครับ
ซ้อมอยู่ค่ายเดชเพชรสีทองครับ
โอ้โหค่ายนี้ไม่ต้องห่วงเลยคู่ปล้ำเพียบไปเลย
ครับ
กี่วันรอบนี้เอา
สองอาทิตย์ครับ
เราเป็นมวยสไตล์ยังไง
ฝีมือครับ
ฝีมือชนฝีมือนะเห็นคลิปเขาไหม
เห็นครับ
เขามีอะไรที่เราต้องจัดการกับเขาบ้าง
โต้ทุกลูกครับ
เราทุกโลกเนี่ยเราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบ
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
สี่สิบแปดสี่สิบเก้า
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้จะขึ้นสิบแปดครับ
ล่าสุดเราชกไว้ที่ไหน
ชกสนามแต่โซมีครับ
เอาเป็นไงผลงาน
แพ้ครับ
แพ้มากี่ไฟต์แล้ว
แพ้สอง
แพ้สองวันนี้คิดว่าน่าจะยังไงต้องเกิดไหม
ครับ
อ่ะลูกหลานจังหวัด
หนองบัวลำพู
อ่ะน้ำหนักปล่อยๆทีหนึ่งชัด
สี่สิบแปดสี่สิบเก้าครับ
ๆอ่ะฝากคนที่บ้านเชียร์กันหน่อยวันนี้ช่องสามครับ
สวัสดีครับ ช่วยเชียร์ซุปเปอร์น้อยเดชเพชรสีทองนะครับ
โอเคอ่ะพูดน้อยต่อยหนักนะ